สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีวิธีทำให้ต้นมะลิของเรานะคะ ออกดอกนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกมะลิของเรานะคะ ออกทุกช่อเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ติดทุกกิ่งเลยนะคะ นี่เลยดอกตูมๆกำลังจะบานนะคะ เราเอาปุ๋ยคอกนี่ค่ะ โรยตามโคนต้นเลยค่ะ โรยรอบๆเลยนะคะ ปุ๋ยคอกที่แข็งๆนะคะ เพื่อนๆ หรือว่าใครมีปุ๋ยคอกที่นิ่มเราก็สามารถใช้ได้นะคะ โรยรอบๆไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็นำเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ชนิดเด็กก็ได้นะคะ มาผสมในน้ำค่ะ นี่เลย เครื่องดื่มชูกำลังก็ทำให้ต้นมะลิของเราสดชื่นนะคะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสจะทำให้ต้นมะลิของเราติดดอกมากยิ่งขึ้นนะคะ เร่งดอกค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเย็นๆค่ะ คือเราเห็นว่าเวลาฝนตกเนี่ย วันสองวันน่ะ ต้นมะลิของเราจะออกดอก นั่นเป็นเพราะว่าน้ำฝนนะคะ จะมีความเย็นเล็กน้อยนะคะ เวลาตกลงมาแล้วนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเรา ต้นมะลิของเราสดชื่นค่ะ แล้วก็ออกดอกนั่นเอง เราก็เลยเลียนแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ผสมเสร็จแล้วเราก็นำมาลดต้นไม้ของเราเลยค่ะ ลดทั้งใบทั้งดอกมะลิอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ลดโคนต้นให้ชุ่มเลยค่ะ ทำแบบนี้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้าบ้านใครไม่ค่อยออกดอกเลยก็สองอาทิตย์หนึ่งครั้งได้ค่ะ ส่วนปุ๋ยคอกนะคะ เราจะใส่แค่รอบนี้รอบเดียวจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยค่ะ เพราะว่าปุ๋ยคอกมันจะแข็งๆใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นปุ๋ยละลายช้าไปเลยค่ะ เขาก็จะละลายทีละน้อยทีละน้อยนะคะ ประมาณ สามสี่ เดือนค่อยใส่ทีก็ได้ค่ะปุ๋ย นี่เราก็รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ